สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกมโชว์สนุกสนานสารสัมพันธ์ที่คุณผู้ชายจะต้องมาฝ่าฟันทุกสารพันปัญหาครับเพื่อคว้าของรางวัลที่คุณผู้หญิงอยากได้มาให้เธอในรายการ Fight for Her เธอสั่งลุย แขกรับเชิญวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่เจอกันเพราะข้าวหมูกรอบ จะเป็นยังไงนั้นไปพบกับเขาดีกว่าเลยนะครับคุณขุนและคุณแจ สวัสดีครับ
เอ้ย
ทางนี้ทางนี้ แหม สวัสดีด้วยคุณขุนคุณแจนะครับเป็นคนตลกนะฮะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฉยๆค่ะ
เฉยๆเลยครับผมเมื่อกี้บอกไปว่า
พิธีกรไม่เจอ
เป็นคู่ที่เริ่มมาจากรู้จักกันได้เพราะข้าวหมูกรอบนี่หรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องราวมันเป็นยังไงช่วยเล่าให้ผมฟังนิดนึง
คือเริ่มแรกครับเพื่อนเพื่อนเรียนด้วยกัน
ฮะ ครับผม
เขาจะแนะนำผู้หญิงให้คนหนึ่งครับเขาบอกหน้าเหมือนผมมาก
กี่ปีมาละคุณขุน
15 ปีแล้วนะครับ 15 ปีที่แล้วใช่ครับเขามาบอกว่าเฮ้ยมีคนคนหนึ่งอะหน้าเหมือนมึงมากเลย
15 ปี เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนัดเจอให้เราก็แบบเพิ่งอกหักมาแบบเฮ้ยไม่เอาไม่อยากไปอะไรเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเลี้ยงข้าวหมูกรอบมึงเองที่รามนะก็เลยแบบอ่ะงั้นไปอยากกินข้าวแต่ไม่อยากเจอหญิง
เอ้ย
อะไร
กำลังช้ำอยู่นะ
ใช่เราก็ไปเลยแล้วก็นั่งรอเขาสอบครับก็คือจะมีวันนั้นจะมีผู้หญิงมา3 คน
ครับ
คนที่เรานัดอะมาทีหลังเหมือนเขาเก็บร้านอะไรอยู่สักอย่างแล้วแบบ แจนเนี่ยเขาสอบอยู่กับแฟนของเพื่อนแล้วเขาก็เดินออกมาเลยแต่ไกลเลยตัดผมสั้นใส่ตุ้มหูใหญ่ๆแล้วก็สะกิดเพื่อนเลย คนนั้นกระเทยเหรอวะคนนั้นกระเทยเหรอวะ
เฮ้ย
เพื่อนบอกเฮ้ยไม่ใช่ผู้หญิงชื่อแจนแบบพ่อดุมากเราก็นึกในใจโหยจริงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย พอไปนั่งด้วยกัน เขาก็กินข้าวเขาก็สั่งข้าวหมูกรอบเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็กินอยู่แล้วก็แบบหาเรื่องคุย แล้วขอหมูกรอบเธอสักคำได้ไหมเลย ใช่ครับแล้วก็ มันก็หยอดไปเรื่อยๆครับแล้วก็พยายามเนียนตลอดครับวันนั้นที่เจอกันวันแรกแบบไปถ่ายรูปโฟโต้มีนะเราก็พยายามยืนข้างเขาอะเพื่อที่จะกลับไปบ้านแบบไปโม้เพื่อนว่า
เฮ้ย
คนนี้แหละแฟนกูแฟนกูเลย ใช่ครับแล้วก็พออยู่บนรถตู้ใช่ไหมเราก็แบบคอยยับเพื่อนแบบบอกเฮ้ยชอบแจนว่ะจังหวะพูดแบบเฮ้ยชอบแจนว่ะแจนก็ส่งข้อความมาหาเพื่อนผู้หญิงเขาครับว่า เนี่ยเราขึ้นรถแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเขาก็ผู้หญิงอ่ะเขาก็ส่งข้อความไปเฮ้ยคุณเขาชอบนะอะไรเงี้ย
เอ้ย
แต่เราไม่รู้ว่าเขาส่งข้อความไปบอกแล้วเราก็นั่งอยู่สักพักคุยกับเพื่อนเพื่อนเราใช่ไหม
อ๋อ งั้นแสดงว่าตอนนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นเหรอฮะ
ใช่ใช่จุดเริ่มต้นเลย
ก็คือเจอกันครั้งแรกก็รู้สึกชอบกันเลยตั้งแต่ครั้งแรกเลยชอบเขาตรงไหน
ใช่ครับ
ตอนแรกก็คือชอบตรงที่เป็นคนกล้าเจอครั้งแรกยังไม่เคยรู้จักไม่เคยคุยแต่มาขอหมูกรอบ แซวตลอดเวลา
แซวตลอดเวลา
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ผมอยากรู้ว่าทำไมคุณถึงมาสู้เพื่อภรรยาคนนี้
คือแบบ ตลอดเวลาเขาทำเพื่อผมมาตลอดครับแบบทำทุกอย่างแบบให้เราตลอดแบบเราลำบากเขาก็ยืนอยู่ข้างเราอย่างเงี้ยเราก็อยากทำอะไรเขาบ้างแบบในชีวิตนี้เรารู้สึกว่าแบบถ้าเขาไม่เจอเราเขาน่าจะแบบเจอคนที่ดีกว่านี้อะไรเงี้ย
โอ้ย
<laughs> อะไรประมาณนั้น
เคยถามเขาไหมว่าเขาจะเจอคนที่ดีกว่านี้ไหม
จริงๆพี่จริงๆ <laughs> เราก็ไม่รู้ เราจะทำให้ได้
<laughs> ทราบมาว่าคุณแจนเป็นคนรักสวยรักงาม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงฮะชอบแต่งตัวนู่นนี่นั่น
ชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้าเครื่องสำอางต้องไม่ขาด
ชอบแต่งหน้า แต่วันนี้ผมคิดว่าของรางวัลชิ้นแรกน่าจะถูกใจคุณแจน
ค่ะ
นะฮะไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นอะไรเชิญของรางวัลมา ไอ้ยะ
โอ้โหกูไม่ต้องซื้อแล้วเดือนเลยเนี่ย
นี่คือลิปสติกที่คุณแจนบอกว่าขาดไม่ได้เลยในชีวิตนี่ก็คือเรื่องของเครื่องแต่งหน้าเครื่องสำอางแล้วก็ลิปสติก
ใช่ค่ะ
ผมรอดแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นคนชอบมาก
ชอบมากค่ะแล้วยิ่งเมเบลีนนี่ชอบสุด
โอ้ยแล้วมันเลือกซื้อไม่ได้จริงนะคุณขุน
ใช่ครับ
ลิปสติกเนี่ยมันคือเรื่องว่ารสนิยมของแต่ละคนเลยที่จะไม่เหมือนกันเลยแล้ววันนี้มี10สีแบบนี้เลยคุณแจน
ค่ะทาไปเลยค่ะ
ทาไปเลย
วันละสี
คุณเลือกสีไหมจริงๆเป็นคนที่ชอบเลือกสีลิปสติกไหมว่ามีสีแบบที่ชื่นชอบขาดไม่ได้
ก็คือจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทนนี้ทั้งหมดเลยค่ะที่จันชอบส่วนใหญ่ที่จะเลือก
อ๋อเหรอ บอกเขาหน่อยซิว่าข้อนี้มันอยู่ที่เขานะคุณแจน
ก็สู้ๆนะไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ความหวังอยู่ที่เธอคนเดียวแต่ความหวังอยู่ที่เธอคนเดียว
เดี๋ยวเราจะทำให้ได้ <laughs> เราจะสู้ตายเลย <laughs> ใช่เราจะสู้เพื่อเธอ
เราจะสู้เพื่อเธอนะ เราจะสู้เพื่อเธอพร้อมไหม นะพร้อมไหม
<laughs> พร้อมครับ
เชิญเข้าประจำที่เลยครับ นะฮะกับคำถามข้อที่1ครับ เป็นเรื่องของผลสำรวจนะฮะผู้ชายไว้เคราแบบใดตรงกับคุณมากเลย มีเสน่ห์ดึงดูดใจผู้หญิงมากที่สุด ข้อ1เคราดกรกลุงรัง ข้อ2นะฮะ เคราเนี้ยบเข้มหนา ไม่เหมือนกันนะข้อ1ข้อ2นะฮะข้อ3เคราสั้นเป็นตอตอ หรือข้อ4เคราแพะ
<laughs> เนียบเข้มไม่น่าใช่
10 วินาที จับเวลาครับ
อันนี้เขา
ข้อ 1เคราดกรกลุงรัง
ตอบข้อหนึ่ง <laughs>
ข้อ2เคราเนี้ยบเข้มหนา ข้อ3เคราสั้นเป็นตอตอหรือเคราแพะตอบว่า
ข้อนี้แหละ ข้อหนึ่งครับ ตอบความเป็นตัวเองพี่ <laughs> เราเชื่อ
คิดไปเองเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมบอกแล้วว่าเป็นผลสำรวจนะ
ข้ออื่นผู้หญิงไม่น่าชอบเพราะผู้ชายจะดูเรียบร้อยไปก็อาจจะดูแบบชอบผู้ชายแบบเซอร์เซอร์
เดี๋ยวมาดูกันกับคำถามข้อนี้ว่าจะตอบถูกหรือผิดครับ
ไม่ใช่ ใช่ปะวะ
เอางี้ปกติคุณแจนชอบผู้ชายเขาแบบไหน
ไม่ยาวไม่รกกำลังพอดีค่ะ
คือเคราเนี้ยบ
ใช่
แต่เส้นหนา คุณตอบผิด
อ้าวจริงเหรอ ขอโทษครับ
เชิญ นี่ เคราเนี้ยบเข้มหนาเขามีโพลมาแล้วนะฮะจากมหาวิทยาลัยในประเทศของออสเตรเลียเนี่ยชี้ว่าผู้ชายที่
อืม
เคราหนวดเคราเนี่ยเนี้ยบเข้มหนานะเป็นกลุ่มที่ผู้หญิงบอกว่ามีเสน่ห์ดึงดูด
อ๋อ
ดูเซ็กซี่แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยดูอ่อนไหวได้ง่ายๆแล้วถ้าเจอแบบรกรุงรังแบบนี้ เป็นผู้ชายแบบไหนฮะ
ซกโมซกโม
<laughs> เอางี้ข้อนี้ตอบผิดนะครับ
เราขอโทษนะ
ไปยืนตามเคาน์เตอร์ลิปสติกซื้อแล้วกัน
โอเคครับ
นะแล้วไป เดาใจแฟนคุณให้ได้
ได้
นะฮะข้อนี้เลยไม่ได้ของรางวัลไปนะฮะตอนนี้ให้พักผ่อนก่อน
อ๋อได้ครับ
เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับ Fight for Her เธอสั่งลุย
ที่เราถึงเรียกเข้าปาก
<laughs>